กำเนิดแม่น้ำชี สดุดีพญาแลผู้กล้า ปรางค์กู่เป็นสง่า ล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิ สมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์ เด่นชัดลายผ้าไหม ดอกกระเจียวงามลือไกล อารยธรรมไทย ทวารวดี ปฐมฤกษ์เบิกฟ้า 12 มกราคม โอ้ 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 ปฐมฤกษ์เบิกฟ้า 12 มกราคม ถิ่นน้ำตกตาดโตน ต้นลำชี ฟ้าอำไพทั่วเมืองชัย ฤกษ์ยามดีประเพณีชาวชัยภูมิ สืบทอดมา ชาวประชาลูกหลานเหลนหล่อน น้อมนำลึกพระคุณพ่อ คุณความดี พญาแลผู้กล้า ผู้จงรักและภักดี ต่อราชวงศ์จักรี แม้นชีพวาย พ่อก่อร่างสร้างเมืองชัยภูมิ ได้ยืนยง โอ้ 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 พ่อก่อร่างสร้างเมืองชัย ได้ยืนยง รัตนโกสินทร์ตอนต้น ดำรงมาหลายร้อยปีแม้นผ่าน กาลเวลาลูกหลานยังศรัทธา รำลึกพระคุณ